สายเรือเพิ่มรายได้ สายม้าอัปเดตการได้ม้าชั้นเลิศราชวังที่มากขึ้น มีอะไรบ้างไปดูกัน เติมเกม Black Desert Online เติมกับ Super Special Shop เติมสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ถูกกว่าเติมเอง ใช้ URL ในการเติม สนใจติดต่อได้ทาง LINE และก็ Facebook เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Black Desert นะคะ วันนี้คนนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ Global Lab นะคะที่น่าสนใจนะคะ ประจำวันที่ 31 มกรามาช้าแต่ว่ามานะคะ ยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า Global Lab รอบนี้อัปเดตอะไรมาบ้าง ซึ่ง plan ของการอัปเดตรอบนี้ค่ะ มีแนวโน้มจะเข้าวันที่ 6 กุมภานี้นะคะ ยังไงก็ไปดูกันก่อนนะคะ จะได้เตรียมตัวกันถูกว่าเราต้องทำอะไรกันบ้าง โอเค เรามาเริ่มกันอย่างแรกเลยนะคะ เนื้อหาแรกที่มีการอัปเดตเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นในฟีเจอร์ลดเวลาการรอการ refresh นะคะสำหรับตัวเทรดนะคะ ซึ่ง อัปเดตเข้ามารอบนี้สามารถเลือกใส่จำนวนที่ต้องการลดเวลา refresh เนี่ยได้มากกว่า 1 ครั้ง อย่างตัวเลขตรงนี้นะคะ ได้ถึง 10 ครั้งเลย ซึ่งณ patch ปัจจุบันตอนนี้ได้แค่ครั้งละ 1 เท่านั้น ปรับมาใหม่ใส่จำนวนตัวเลขไปได้เลยว่าต้องการ refresh กี่ครั้ง ส่วนเนื้อหาถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการแสดงข้อมูล การแลกเปลี่ยนนะคะ ในเขตทะเลมาโกเลียนะคะ ซึ่งเราจะมองเห็นได้เลยว่าเราจะต้องใช้ไอเทมอะไรบ้างณจุดๆไหนในการแลก ซึ่งเขตมาโกเลียในปัจจุบันนี้จะยังไม่แสดงไอเทมที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ในแต่ละจุดนะคะ เนื้อหาต่อไปนะคะ ก็จะสามารถย้ายของในเรือทั้งหมดเข้าคลังเก็บของได้ผ่านการกดเพียงครั้งเดียวนะคะ อัปเดตอันต่อไปนะคะ ต่อไปนี้นะคะ เราสามารถขายสินค้าในคลังเก็บของสินค้าประเภทเรือ สามารถกำหนดจำนวนที่ต้องการขายได้แล้วนะคะ ไม่ต้องคลิกทีละอันอีกต่อไปแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันใหม่อันนึง แล้วก็เป็นฟังก์ชันที่ปรับปรุงให้ใช้งานได้ง่ายอันนึงนะคะ เริ่มที่ฟังก์ชันคลิกอันหลังตรงนี้นะคะ เมื่อเราคลิกตรงนี้นะคะ เส้นทางการเทรดที่เราได้เทรดไปแล้วเนี่ยก็จะถูกซ่อนนะคะ จะโชว์เฉพาะเส้นทางที่เรายังไม่ได้เทรดนะคะ ส่วนฟังก์ชันนี้นะคะ จะแสดงเฉพาะเส้นทางการค้านะคะ ที่ match กับไอเทมที่อยู่บนเรือของนักผจญภัยในเวลานั้นนะคะ เนื้อหาต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของรายได้สายเรือค่ะ ปัจจุบันนะคะ ไอเทม tier 5 ในเขตทะเลปกติอยู่ที่ชิ้นละ 7.5M นะคะ ปัจจุบันเนี่ยปรับใหม่นะคะ เพิ่มเงินนะคะเป็น 10M ส่วน tier 5 ที่อยู่ในเขตมาโกเลียทะเลมืดนะคะ ของเดิมนะคะ 15M ปรับมาใหม่นะคะเป็น 25M ค่ะ จากเดิมนะคะ tier 5 ทะเลปกติเนี่ยได้ 45M ต่อจุดนะคะ ปรับมาใหม่จะเป็น 60M ต่อจุดนะคะ ส่วน tier 5 ในทะเลมาโกเลียนะคะ ของเดิมเนี่ย 60M ต่อจุดนะคะ ปรับมาใหม่จะได้ 100M ต่อจุดเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเหรียญทะเลกันบ้างนะคะ หรือว่าเหรียญตาอีกาดำนั่นเอง ในเขตทะเลปกตินะคะ มีการปรับเพิ่มจำนวนเหรียญนะคะ เกาะฮามาช แคชมาเดอโกก่อนถึงฮาโกเวนเนี่ย ปรับเพิ่มจำนวนเหรียญมานะคะ แล้วก็ในส่วนของทะเลมืดนะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็ปรับเพิ่มจำนวนเหรียญเช่นกันนะคะ เพิ่มมาสูงสุดที่ 325 เหรียญอีกาดำเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการแลกเปลี่ยนนะคะ โดยนำ tier 5 ไปแลกเป็น ของที่ใช้ในการสร้างเจ้าตัวประดับสีฟ้านะคะ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็จะมีแค่เจ้าตัว เกล็ดจระเข้ทะเลนะคะ แล้วก็เกล็ดของสัตว์ประหลาดทะเลรุนแรงนะคะ ที่สามารถแลกได้นะคะ ในการอัปเดตรอบนี้นะคะ ก็จะเพิ่มชิ้นส่วนอื่นๆเข้ามาด้วยนะคะ ชิ้นส่วนอื่นที่ว่าก็คือจะเป็นในส่วนของของเหลวสัตว์ประหลาดทะเลรุนแรงนะคะ ที่สามารถแลกได้ แล้วก็ เป็นในส่วนของกระดูกของสัตว์ประหลาดทะเลรุนแรงนะคะ ที่สามารถแลกได้ด้วยนะคะ เพิ่มมา 2 รายการนั่นเอง แล้วก็ tier 5 1 ชิ้น แต่ก่อนแลกได้อัตรา1ต่อ1เท่านั้น แต่ปัจจุบันที่กำลังจะอัปเดตมาเนี่ย tier 5 1 ชิ้นนะคะ สุ่มแลกได้เป็น 3-5 ชิ้นนะคะ สามารถสุ่มรับเกล็ดจระเข้ทะเลได้ 3-5 ชิ้น รวมถึงสุ่มสำหรับตัวอื่นๆด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการยิง monster ทะเลนะคะ ปกติแล้วเนี่ยก็จะ drop พวกเกล็ดหรือว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการ craft ประดับสีฟ้า แต่นอกจากนี้ยังมีขยะอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งมีการปรับเพิ่ม จำนวนที่จะได้รับนะคะ เป็น 3.5 เท่า ถามว่าเจ้าไอเทม 2 ชิ้นนี้คืออะไร ไอเทม 2 ชิ้นนี้นะคะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หินพลังของสัตว์ประหลาดทะเลนะคะ มูลค่า 10,000 silver แล้วก็ในส่วนของหินพลังของสัตว์ประหลาดทะเลที่ดุร้ายนะคะ อันนี้มูลค่า 100,000 silver นะคะ จะมีการปรับเพิ่มให้ได้รับ 3.5 เท่านั่นเอง คอนเทนต์ต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของ การได้รับไอเทมต่อไปนี้จะปรับเพิ่มขึ้น 6 เท่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหินปะการังสร้อยคอมุกนะคะ เปลือกหอยสีทองนะคะ ซึ่งมีมูลค่า 10M 30M 50M 70M นะคะ แต่ว่าชิ้น 100M ไม่ได้มีการปรับเพิ่มมาด้วยในอันนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มการเกิดนะคะ เจ้าตัวเล็กราชันนะคะ ในบริเวณของ Night Shark แล้วก็ ฟันเหล็กนะคะ ซึ่งอยู่ในบริเวณด้านล่างของ Land of Morning Light นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู เล็กราชันในบริเวณนี้นะคะ ถ้าคุณยิง Night Shark แล้วก็ฟันเหล็กบริเวณนี้เพิ่มโอกาสเกิด 1.5 เท่าค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของไอเทม อัญมณีแห่งสายลมนะคะ ก็มีการปรับลดราคาลงนะคะ จากเดิม 200,000 silver นะคะ เหลือ 50,000 นะคะ อันนี้จะเอาไว้เติมกระสุนให้กับเรือนั่นเอง ต่อไปจะมีการปรับปรุงในส่วนของ quest สายเรือนะคะ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ก็มีการรวบ quest นะคะ จากเดิมที่จะต้องรับทั้งในส่วนของเวเลีย เอเฟเลียนะคะ ตอนนี้เขาก็ปรับลดนะคะ ความซับซ้อน สามารถรับที่เมืองเดียวได้ แต่ว่าของรางวัลจาก quest เนี่ยก็เพิ่มเป็น 2 เท่านะคะ ก็ของรางวัลก็จะมีในส่วนของ ค่าคะแนนสมทบก็เพิ่มประสบการณ์ล่องเรือ 2 เท่า แล้วก็ เจ้าตัวอัญมณีแห่งสายลมนะคะ ที่จากเดิมเนี่ยได้ 1 ก็ quest ใหม่ปรับมาได้ถึง 50 เลยทีเดียวนะคะ หลาย quest ปรับมาแล้วก็มีการเพิ่ม quest บางส่วน มีการเพิ่มเหรียญตาอีกาดำ เรียกว่าเป็นการปรับปรุง quest ของสายเรือครั้งใหญ่เลยทีเดียว บาง quest ก็มีการลบไปนะคะ อย่างที่เห็นนี่คือจำนวน quest เยอะมากๆจริงๆ ในส่วนของคอนเทนต์สายเรือนะคะ คอนเทนต์ต่อไปเนี่ยจะเป็นอัญมณีลูซันกานะคะ ซึ่งเป็นอัญมณีนะคะ ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามา stat ของอัญมณีลูซันกาเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 แบบนะคะ ก็คือเพิ่มความเร็ว 4.5% อัตราเร่ง 4.5% หมุน 9% เบรก 9% น้ำหนัก 1,350 LT ความทนทาน 22,500 ความเสียหายเพิ่มเติมของมอนสเตอร์มหาสมุทร 900 นะคะ ความเสียหายเพิ่มเติมของเรือ 450 นะคะ ซึ่งจะเป็นการได้ stat ใด stat หนึ่งเท่านั้นนะคะ และนี่ก็คือวิธีการได้เจ้าตัวอัญมณีลูซันกามานะคะ โดยการ แปรธาตุต้นกำเนิดแห่งมาโกเรีย 10 อันนะคะ แล้วก็เจ้าตัวไอเทมนี้นะคะ น้ำจืดสีแดงออกวิลล่า แล้วก็หินทะเลนะคะ ตัวนี้ซึ่ง 2 ชิ้นหลังนี้สามารถหาซื้อได้จากร้านค้าอีกาดำนะคะ จำหน่ายในราคา 40 เหรียญอีกาดำ แล้วก็ 10 เหรียญอีกาดำนะคะ แล้วก็อีกวิธีนึงในการ craft ก็คือใช้เจ้าตัวต้นกำเนิดของลูซันกาทั้งหมด 3 อันนะคะ บวกกับเจ้าไอเทมนี้ 1 อันนะคะ ก็ทำการแปรธาตุอย่างง่าย ก็จะสามารถรับเจ้า แร่ลูซันกาได้นะคะ ตัวนี้ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการลบอัญมณีแท้นะคะ แห่งมาโกเลียนะคะ ออกจากการเทรดกระทันหันนะคะ แล้วก็เพิ่มแร่ลุนซันกาเข้าไปแทนนะคะ ต่อไปนะคะในส่วนของเอเบรุสนะคะ ซึ่งเป็นไอเทมที่ใส่อยู่ในสล็อตเดียวนะคะ กับเจ้าตัวอัญมณีลุนซันกานะคะ นักผจญภัยอาจจะกังวลว่า เอ๊ะ เราจะต้องเลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่า ทางเกมนะคะได้อัปเดตเข้ามาให้เราสามารถเพิ่มค่าความสามารถของตัวเอเบรุสได้นะคะ สามารถใส่เจ้าตัวหินลุนซันกาเข้าไปในเอเบรุสได้ ของเดิมนะคะจะเป็น เอเบรุสสีขอบธรรมดา แต่เมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นเอเบรุสขอบสีแดง หรือเขามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเอเบรุส Filled with Tear of the Sea คอนเทนต์ต่อไปนะคะ เราสามารถ stack เจ้าตัวแผนที่ที่ซ้ำกันได้แล้วนะคะ ก็ช่วยประหยัดช่องของนักผจญภัยได้มากเลยทีเดียวนะคะ การอัปเดตต่อไปนะคะสำหรับสายเรือนะคะ มีการปรับปรุงท่าเรือนะคะ ในส่วนของท่าเรืออิริยาจากเดิมที่จุดจอดจะเป็นแนวขวางกับ NPC ปรับปรุงมาใหม่ต่อไปนี้เวลาเรียกเรือนะคะ เรือจะหันหน้าออกทะเลแบบนี้เลยนะคะ และอีกหนึ่งจุดที่มีการปรับก็ที่เกาะครูอิดนะคะ หรือเกาะโจรนั่นเอง เดิม NPC จะอยู่ตรงนี้นะคะ NPC ท่าเรือและเรือจอดตรงนี้ การปรับปรุงใหม่ เรือเมื่อถูกเรียกออกมาจะถูกถอดเรียกออกมาในบริเวณนี้แทนจากเดิมที่เคยอยู่ด้านหน้านี้นะคะ แล้วก็คาดเดาว่าน่าจะมีการย้าย NPC มาอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับ NPC ท่าเรือ เดิมทีตรงนี้ก็เป็นจุดเทรดอยู่แล้วนะคะ ต่อไปมีการปรับเปลี่ยนกำจัดแนวปะการังออกจากบางพื้นที่นะคะ พื้นที่แรกเนี่ยก็จะเป็นหน้าอิริยานะคะ เจ้าหินตัวนี้หลังจากที่เราออก จากหน้าอิริยา ถ้าเลี้ยวขวาจะไปดวงตาโอคิลูอา ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปทิเบล่านะคะ ซึ่งเราจะต้องพยายามลอดช่องนี้เป็นอย่างมาก ทางตัวเกมได้นำเจ้าหินนี้ออกนะคะทำให้เราสามารถเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้น และอีกจุดหนึ่งที่ปรับนะคะ ก็จะเป็นบริเวณเกาะเดลลิงฮาร์นะคะ ซึ่งเป็นเกาะคู่นั่นเอง ถ้าหลายคนจำได้นะ เรื่องต่อไปที่มีการปรับปรุงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของบอสคานั่นเอง เนื่องจากว่าระยะทางในการยิงกระสุนปืนนั้นถูกกำหนดโดยมุมและก็กำลังของปืนนะคะ ก็เป็นเรื่องยากสำหรับนักผจญภัยที่ยังไม่คุ้นเคยนะคะ กับการกำจัดคาน ด้วยเหตุนี้นะคะ ทางตัวเกมเนี่ยจึงได้ปรับปรุงในส่วนของปืนเพื่อให้แน่ใจว่าการโจมตี critical จะเกิดขึ้นนะคะ เพื่อให้สามารถรับรู้ได้ถึงการโจมตีนะคะ มีการเพิ่ม damage critical เข้าไปนะคะ เมื่อทำการกำจัดการคานด้วยปืนชนิดนี้นั่นเอง ต่อไปนะคะ มีการปรับปรุงในส่วนของฐานฮงลิมนะคะ มีการแก้บั๊กนะคะที่ โจรป่าจิ้งจอกนักแม่นปืนเนี่ยยิงโดนเป้าหมายเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของฮงลิมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Noxion นะคะ ก็คือจะเป็นบริเวณที่เราเอาไว้ล่าสัตว์ป่านั่นเองนะคะ ก็แก้บั๊กนะคะที่สิงโตเนี่ยไม่กลับไปยังจุดเกิดนะคะ เมื่อไม่สามารถค้นหาเป้าหมายหรือนักผจญภัยบริเวณใกล้ๆได้ ต่อไปนะคะจะเป็นการแก้ไขปัญหาการโจมตีของ monster นะคะศาลาสีดำแล้วก็บอสรุ่งอรุณนะคะ ที่จะโจมตีแค่เป้าหมายเดียวเท่านั้นนะคะ และอีกหนึ่งความน่าสนใจนะคะสำหรับสายม้านั่นเองนะคะ ก็ล่าสุดเนี่ยทาง PA นะคะ ได้มีการปรับการได้ม้าชั้นเลิศราชวังนะคะ จากเดิม 5% นะคะ เป็น 7% นะคะ โดยมีการเพิ่มนะคะเงื่อนไขค่า Mastery หรือค่าความชำนาญเข้ามาด้วยนะคะ ในการได้รับม้าชั้นเลิศราชวังนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่า Mastery ไม่มีผลกับการออกม้าชั้นเลิศราชวังนะคะเนื้อหาต่อไปเพิ่มความสามารถในการตรวจสอบค่าความสามารถที่เพิ่มขึ้นจากระดับก่อนหน้าได้ในหน้าต่างรายละเอียดม้าตรงนี้นะคะ เนื้อหาต่อไปนะคะ ก็สามารถเคลื่อนที่ได้ปุ่ม W A S D นะคะ ในขณะที่ทำการเรียกแผนที่โลกนะคะขึ้นมาหรือว่ากดตัว M ขึ้นมานั่นเอง ต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของมุมกล้องนะคะ เมื่อทำการเรียกแผนที่โลก เมื่อกดกลับมาอีกครั้งมุมกล้องจะยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ เนื้อหาต่อไปนะคะจะเป็นเนื้อหาในส่วนของ Social Action แล้วนะคะ ต่อไปนี้จะสามารถนำ Action ต่างๆ มาใส่ใน Quick Slot ได้แล้วนะคะ ซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการกดเป็นอย่างมากเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของเนื้อหาคนงานนะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนค่าเริ่มต้นนะคะ เมื่อจ้างคนงานผ่าน NPC นะคะ ค่าเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นคนงานระดับสีทอง แล้วก็จำนวนครั้งนะคะ ในการสุ่มคนงานจะเริ่มด้วยค่าสูงสุดที่สามารถทำได้เมื่อเทียบกับค่าพลังงานที่เรามีอยู่นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเนื้อหาในส่วนของอ่างปลาชิมชองนั่นเอง เนื่องจากมีนักผจญภัยหลายท่านเลยส่งเรื่องเข้าไปหาทาง PA นะคะ ว่าได้ทำเจ้าตัวหอยประกายหลากสีนะคะหายนะคะ ทาง PA จึงตัดสินใจว่าต่อไปนี้นะคะ เงื่อนไขในการทำอ่างปลาชิมชองเนี่ยไม่ต้องใช้เจ้าตัวหอยสีรุ้งอีกต่อไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตเนื้อหา Global Lab นะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ประจำวันที่ 31 นะคะ ก็ถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ เผื่อรอบหน้าเนี่ยมีอะไรน่าสนใจจะได้ขึ้นแจ้งเตือนแล้วก็เข้ามารับชมกันใหม่นะคะ ขออนุญาตฝาก live stream ด้วยนะคะ ทาง Twitch นะคะตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ จันทร์ถึงเสาร์นะคะ คอนเทนต์ก็ มีทั้ง war node war ปราสาทนะคะ ฟาร์มมอนนะคะ เรียกได้ว่าเล่นหลายคอนเทนต์อาจจะไม่สุดสักทางนะคะ แต่เล่นทุกทางเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม stream นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางใดก็ตาม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ